Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับการแล้วก็ดวงD "Podcast" อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง หก ราศีเสน่ห์พารวย ปีใหม่นี้มีโชคลาภรับเงินถุงเงินถังจากคนรัก โอ้โห บอกเลยนะคะว่า หก ราศีต่อไปนี้เนี่ยจะดวงดีมากๆ เพราะจะได้โชคลาภจากการเสน่หา ทั้งคนโสดหรือว่าคนมีคู่เนี่ยดวงการเงินก็คือปังมากในปี สองห้าหกหก หรือว่าปีกระต่ายนะคะ ที่ใกล้เข้ามาเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า หก ราศีที่ว่าเนี่ยจะมีราศีไหนบ้าง เออ บอกเลยนะคะว่า หก ราศีที่ว่าจะมีราศีที่หนึ่งก็คือราศีมังกรค่ะ ราศีที่สองคือราศีกุม ราศีที่สามคือราศีเมษ ราศีที่สี่คือราศีพฤษภ ราศีที่ห้าคือราศีกรกฎ และราศีที่หกคือราศีสิงห์ค่ะ อื้อหือ บอกเลยว่าปีใหม่ปีนี้ หก ราศีเนี่ยมีโชคลาภ รับเงินถุงเงินถังจากคนรักแน่นอน มาเริ่มกันที่คนโสดเลยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้ แม้จะไม่มีแฟนแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีใครมาเปย์ เพราะในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะคะ ยาวไปจนถึงช่วงต้นปี บอกเลยว่าดวงการเงินปังมาก คนคุยคนรอบข้างเนี่ยจะนำโชคลาภมาให้ เรียกได้ว่าความรักพารวยนั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะที่เป็นคนมีคู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ คนรักเนี่ยจะเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีเป็นพิเศษนะคะ ปีใหม่นี้เตรียมรักความสุข แล้วก็คุณเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญจากคนรัก แถมจะถูกเปย์ด้วย พร้อมเพย์แบบจุกจุก อุ๊ย จุกด้วยพร้อมเพย์อย่างเดียวหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีนะคะ อ่ะ มาย้ำกันหน่อยนะคะ หก ราศีที่ว่าได้แก่ราศีมังกร ราศีกุม ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ และราศีสิงห์จ้ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในดวงD "Podcast" คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย